สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับ Zyo Books ทุกคนนะครับวันนี้ก็ ยังคงมีเรื่องราวของปรัชญาสโตอิกมาเล่าสู่ฟังอีกเช่นเคยนะฮะก็ จะทำไปเรื่อยนะครับเท่าที่ จะมีคอนเทนต์ว่าผมเองก็ โน้ตจากหนังสือเล่มนี้ไว้เยอะมากครับเป็นประเด็นที่ผมคิดว่า ถ้าเราอยากจะเทรดอย่างมีความสุขนะครับ เราควรที่จะศึกษาปรัชญาสโตอิกไว้เลยครับ มันสอดคล้องและมันเอาไปใช้งานกับการเทรดได้จริงอย่าง ที่สุดนะครับผมว่ามันออกแบบมาเพื่อ การเป็นนักเทรดอย่างแท้จริงนะครับปรัชญาสโตอิกนี่นะฮะ วันนี้เป็นประเด็นเรื่องของ ที่เรียกว่าแก่นเนี่ยนะแก่นของปรัชญาสโตอิกเลยคือการแยกแยะสิ่งที่เราควบคุมได้แล้วก็ ควบคุมไม่ได้ครับคือถ้าเราแยกแยะ ได้นะ เราก็จะเข้าใจถึงแก่นแท้แล้วก็ เอาแนวทางเอาปรัชญาสโตอิกนี้ไปประยุกต์ใช้ได้อย่างดีเยี่ยมเลยฮะ แต่ถึงกระนั้นมันก็ไม่ง่ายนะบอกไว้ก่อนนะแต่ว่า ก็จะนำเสนอเป็นพื้นฐานให้เราได้รับรู้ไว้แล้วกันครับ ปรัชญาสโตอิกก็บอกว่า จริงๆแล้วนะชีวิตเราเนี่ย สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้มีไม่กี่อย่างหรอกนั่นคือวิจารณญาณ และการกระทำโดยเจตนาของเราครับ เราสามารถตัดสินใจได้ว่าเหตุการณ์ใดมีความหมาย กับเราครับแล้วก็ จะตอบสนองกับมันอย่างไรครับ เขาบอกว่าสภาพอากาศคนอื่นเนี่ย มันเป็นปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้เลย ส่วนร่างกายสุขภาพความมั่งคั่งเนี่ยเราพอควบคุมได้บ้างครับ ร่างกายเราเองนะ ซึ่งจริงครับ ร่างกายสุขภาพเนี่ย ควบคุมได้บ้างครับแต่ว่าไม่ได้ 100% นะฮะ ดังนั้นเนี่ย เขาบอกว่าสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นั้นมันเขาให้เรามองว่า มันเป็นเพียงแค่ สิ่งที่ไม่สำคัญครับแต่ว่านะฮะ มันจะมีคำหนึ่งที่เขาพูดได้น่าสนใจว่า มันจะมีสิ่งที่ไม่สำคัญที่เราต้องการครับ ผมจำได้ไม่แม่นว่าเรื่องไหนแต่ว่ามันเป็นเนี่ย เป็นสิ่งไม่สำคัญที่เราต้องการนี่คือว่ามันกับ เรายิงธนูครับเขายกอย่างยิงธนูเนี่ย เราต้องการให้มันเข้าเป้าจริง เป้าหมายคือเราอยากให้มันเข้าเป้าใช่ไหมแต่ว่า หลังจากที่เราเล็งและเราน้าว เราปล่อย ลูกธนูไปแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันจะ อยู่ใน นอกเหนือการควบคุมหมดแล้ว แสดงว่า อะไรก็ตามที่มันอยู่นอกเหนือการควบคุมเราเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญ ใช่ไหมแต่ว่า ถึงมันไม่สำคัญก็ตามแต่เราก็อยากให้มันได้ผลอย่างที่เราต้องการนะครับว่า เป็นสิ่งที่ไม่สำคัญแต่เราคาดหวังกับมันครับนี่ก็เป็นสิ่งเป็นศัพท์ที่ผมว่ามันดีนะมันดีนะ สโตอิกบอกว่าคนโง่คือคนที่ยอมให้สิ่งที่ควบคุมไม่ได้มามีอิทธิพลเหนือความสุขของตนเองครับ ถ้าเราสามารถแยกแยะสิ่งที่ขึ้นอยู่กับเรา กับสิ่งที่ไม่ขึ้นอยู่กับเราออกได้นะ แล้วเราโฟกัสอยู่กับสิ่งที่ขึ้นอยู่กับเรา แล้วปล่อยให้สิ่งอื่นนอกเหนือจากเนี้ยเป็นไปตามยถากรรมมันนะ เราก็จะมีความสุขมากขึ้นครับเพราะเราสามารถลดสิ่งกระตุ้นหรืออารมณ์เชิงลบออกไปอย่างมหาศาลได้อย่างมหาศาลเลยนะครับ นี่เป็นไอเดียนะเป็นแก่นที่ผมว่า ผมเองก็เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนนะผมเคยค้น Google เกี่ยวกับ ไอเดียการเทรดนะมันก็มีหลายคอนเทนต์ที่เขามีหลายเว็บไซต์เกี่ยวกับการเทรดของฝรั่งก็พูดถึงเรื่องสิ่งที่เรา ควบคุมได้กับควบคุมไม่ได้ผมก็เคยทำคอนเทนต์ใช่ไหมผมก็เพิ่งรู้ว่าจริงๆอ่ะ มันมีรากฐานมาจากโซอิกเว้ย มันดีก็ผมเลยไปค้น Google อีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับ สิ่งที่เราควบคุมได้ในการเทรดมีอะไรบ้างครับ Uncontrol ก็คือควบคุมไม่ได้ Control คือควบคุมได้นะครับ Uncontrol คือว่า สิ่งที่ควบคุมไม่ได้ที่เขาบอกมาคือว่าcondition to trigger คือว่า สภาพตลาดครับที่มันสภาพตลาดนั้นเราควบคุมไม่ได้ครับ แล้วก็ข้อมูลครับข้อมูลเราก็ควบคุมไม่ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ เหตุผลที่มันทำให้ราคามันผันผวนก็ควบคุมไม่ได้ครับ ข่าวสารที่ไม่คาดฝันก็ควบคุมไม่ได้ครับ ราคาจะไปถึงเป้าหมายหรือเปล่าก็ควบคุมไม่ได้ครับนะฮะแล้วก็ เรื่องราวของ psychological ที่มันเราเรื่องของสภาพจิตใจที่เราไม่ได้ตระหนักรู้ที่เราคาดไม่ถึงก็ควบคุมไม่ได้เช่นกันนะครับ ข้อมูลทางเศรษฐกิจ ก็ควบคุมไม่ได้เช่นกันครับแล้วก็ อีกอย่างนึงไม่แน่ใจอ่านไม่ออกนะครับ คือหมายความว่าอะไรก็ตามที่อยู่นอกเหนือจากตัวเราครับ ไม่ว่าจะเป็นกราฟหุ้นไม่ว่าจะเป็น ราคาหุ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของข่าวเรื่องราวของ สตอรี่ใหม่ๆเรื่องราวของสิ่งที่ไม่คาดฝันสภาพเศรษฐกิจเนี่ยนอกเหนือจากตัวเราเนี่ย เราควบคุมไม่ได้เลยนะครับการเทรดใช้ได้เช่นกันครับนะฮะ แล้วสิ่งที่นักเทรดควบคุมได้ อยู่ที่ตัวเราล้วนเลยครับหนึ่งคืออะไรครับการจับจังหวะ ซื้อแล้วก็ขายครับ การหาข้อมูลครับการ analysis การวางแผนครับ การแบ่งเงินซื้อครับ การ รู้ เกี่ยวกับ กำหนดการ เกี่ยวกับ รายงานตัวเลขทางเศรษฐกิจครับเรารู้ครับกำหนดการรู้ได้แค่ไหนนี่ฮะรู้ว่ามันออกมาเมื่อไหร่เท่านี้ครับ เรา ควบคุมได้ในสิ่งของการควบคุมสภาพจิตใจครับ ควบคุมได้ในเรื่องของการกำหนดจุดตัดขาดทุน กำหนดเวลาที่เราเข้าเทรดครับ กำหนดได้ในเรื่องของการเลือก สินทรัพย์ที่จะเทรดครับแล้วก็พัฒนาระบบเทรดแล้วก็ทำตามระบบเทรดให้ดีที่สุดครับมีวินัยครับเนี่ย เห็นไหมครับว่า สิ่งเราควบคุมได้นั้นมันเกี่ยวกับเราล้วนครับเกี่ยวกับเราล้วนเลยเกี่ยวกับการกระทำเราครับว่าตั้งแต่การ จับจังหวะ จุดเข้าซื้อขายครับการ ทำการวิเคราะห์ การวางแผนการแบ่งเงินเข้าซื้อ การตั้งเวลาติดตามข่าวเนี่ย การ ฝึกฝนเรื่องราวของจิตใจการรับรู้ การตั้งจุดตัดขาดทุนเห็นไหมครับว่าการเลือกหุ้น การพัฒนาแผนการมีวินัยเนี่ยเราควบคุมได้ครับ ที่เหลือนั้นไม่ได้เลยฮะ เห็นไหมครับว่า ถ้าเรา เข้าใจแบบนี้ปั๊บเนี่ยเวลาเราซื้อหุ้นไปแล้วครับ เราไม่รู้เลยครับ คือถ้าเราซื้อหุ้นไปปั๊บเนี่ย ราคาหุ้นหลังจากนั้นน่ะ เราควบคุมไม่ได้เลยนะ นี่คือความจริงถ้าคุณจำถ้าคุณเข้าใจนี้คุณจะรู้สึกโอ้จริงๆแล้ว เราก็ไม่ควรที่จะไปซีเรียสกับมันว่ามันจะขึ้นหรือลงเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้ครับ ถ้าเราไปทุกข์ร้อนกับมันเราก็จะทุกข์เราก็จะรู้สึก เกิดอารมณ์เชิงลบไปซะเปล่าๆครับซึ่งมันทำอะไรไม่ได้ครับมันจะลงก็ลงใช่ไหมมันจะขึ้นก็ขึ้นจริงๆขึ้นมันก็ดีใจใช่ไหมแต่ลงเนี่ย หลายคนนะมักจะมีปัญหากับการลงกับสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกไม่พอใจ บางคนตีอกชกตัวบางคน ต้องขึ้น ต้องบอกโลกให้รู้ว่าไม่พอใจกับหุ้นตัวนั้นตัวนี้ ทางสื่อโซเชียลทางเว็บไซต์ต่างๆนานา จริงๆมันเป็นสิ่งที่ จะบอกไม่ฉลาดก็ใช่นะคือว่า ทำไปก็ไม่ได้อะไรครับ สิ่งที่สโตอิกสอนคือว่า คุณต้องยอมรับมันครับ ยอมรับว่าสิ่งนั้นเราควบคุมไม่ได้แต่ดูให้ดีนะครับ ถึงแม้ว่าเราควบคุมไม่ได้แต่เราสามารถที่จะวางแผนเนี่ยนะว่าถ้า ราคามัน ลงจนถึงจุดที่เรียกว่า stop loss แล้วเนี่ยเราขายทิ้งได้เลยเห็นไหมครับว่า ราคาเราเคลื่อนไหวไม่ได้แต่เราสามารถที่จะขายทิ้งได้ครับ ราคาการเคลื่อนไหวราคาเราควบคุมไม่ได้แต่เราสามารถจะแบ่งเงินเข้าซื้อให้มันเหมาะสมได้กับความเสี่ยงได้ เราสามารถที่จะ analysis วิเคราะห์ดูว่าหุ้นทรงแบบเนี้ยมันมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนได้ เห็นไหมครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับสำหรับการเทรดที่ได้เงินและมีความสุขครับ อย่าไปคาดหวังโอ้ต้องศึกษาเรื่องราวของการทำนายอนาคตต้องไปเป๊ะๆผมว่าไม่จริงหรอก ไปได้ยากครับเพราะว่าอนาคตเราไม่รู้ครับมันมีสิ่งที่มัน unexpected อะ คาดเดาไม่ได้ครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าใจนะว่าอนาคต หรือหลังจากที่เรา เขาเปรียบเทียบการยิงธนูกับการเทรดเหมือนกันนะคือเมื่อไรก็ตามที่เราคลิกซื้อไปเนี่ย ก็เหมือนเรายิงธนูครับลูกธนูเนี่ยโอเคเราคาดหวังว่าให้ลูกธนูมันเข้าเป้าจริงคือได้กำไรจริงแต่ว่า ไม่ชัวร์ครับไม่ชัวร์ว่ามันจะไปถึงเป้าหรือเปล่า สิ่งเราทำได้คืออะไรครับเราก็แค่คาดหวังว่ามันจะไปถึงเป้าแต่ ขณะเดียวกันก็คาดหวังว่าก็วางแผนเผื่อว่า ถ้ามัน ทำตัว ให้ผิดคาดทำให้เราผิดพลาดจะทำยังไงทำให้เราขาดทุนทำยังไงจะยอมตรงไหนแบบนี้จะดีกว่าครับถ้าเรามีการวางแผนนะ คาดหวังสิ่งที่ดีสุดแล้วก็มีการเตรียมตัวรับสิ่งที่เลวร้ายสุดได้นะ happy ครับคุณ happy โอเคคุณอาจจะมีความรู้สึกเสียใจกับการขาดทุนแต่ แล้วไงล่ะถ้าคุณเข้าใจ เรื่องนี้คุณก็ move on ได้ใช่ไหมคุณก็รอโอกาสครั้งใหม่ครั้งต่อไปแบบนี้ ถ้าคุณทำได้นะ ผมมั่นใจว่าคุณจะ ขาดทุนน้อยลงครับ คุณจะมองการเทรดในมุมที่มันท้าทายต่อสติปัญญามากขึ้นนะครับก็เป็นไอเดียนะครับสำหรับคลิปนี้เกี่ยวกับปรัชญาสโตอิก EP 3 นะครับก็ยังคงมีเรื่อยนะผมจะเอามา ไอเดียมาเล่าสู่กันฟังแล้วเปรียบเทียบการเทรดให้คุณได้ฟังกันนะครับ แนะนำครับเรื่องนี้ครับ จำเป็นจริงครับถ้าคุณเข้าใจนะถ้าคุณศึกษามานะคุณจะ เอาไปใช้การเทรดได้ดีขึ้นครับเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ